เดี๋ยวเบิ่งกุ้งไฟกระลายเลยโมเมนต์น้อยๆเลย
อู้เต็มครับ แดง ของแท้ของแท้ ได้แล้วครับหมานหมานหมาน สวัสดีครับบ่าวโรงงานอีสานบางมวลครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ด หมกปลาซิวเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหมกปลาซิวใส่ใบตองเนี่ยครับ ดังไฟแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็สิตำเครื่องครับ นี่ตำเครื่องคือเก่าแล้วครับกับข้าวคือเก่ามีแต่หมกปลาซิวนี่แหละแต่ว่าปกติก็สิหมกหม้อนั่นเสียก็เฮ็ดอ่อมแน่ แต่ว่าอันนี้สิมาหมกใบตองเนาะอันนี้มาเบิ่งคือว่าเครื่องปรุงใส่หยังแน่ ปกติจะบ่เคยให้เบิ่งเนาะ ก็จะมีขิงข่าตะไคร้ พริก นี่ตะไคร้เนาะใบมะกรูด แล้วก็อันนี้ กระชาย นั่นละเท่านั้นแหละครับ อุ้ย เดี๋ยวกลับไปก่อน
บักพริกใส่กับใส่เลยอ้าย
โอเคอันนี้เขาก็ตำแล้วๆเนาะ ใส่เครื่องครับโอ้ย เอาไว้ทำหมกบ่เอาไว้ทำอ่อมบ่เครื่องที่แกงไหม
เดี๋ยวนี้ตำไม่ก็ได้อ่ะมันเหลืออยู่
เป็นตาแสบเนาะขูดสากเนาะ ขูดโคก อ่ะ โอเคครับอันนี้ก็ตำเครื่องได้แล้วอันนี้ปลาซิวครับปลาซิวตัวงามครับเราคลุกใส่กัน คลุกใส่กันครับ เผ็ดเผ็ดแซ่บ เผ็ดเผ็ดเผ็ดนะครับ บัดนี้ก็ใส่ ผงชูรส เทเลยเนาะเทเลย อย่าใส่หลายผงชูรส เดี๋ยวหัวถือ รสดีครับ รสดีใส่หลายนะ จะได้นัว
แซ่บหลาย
น้ำปลาครับ ได้ละ ปลาแดกอันนี้ก็ปลาแดกครับ ใส่เข้าไป ปลาแดกใส่อะไรอะแซ่บ โอเค อันนี้ก็ปรุงมานี่ครับ อันนี้บ่มีผักไอ้นี่เด้อผักขะแยงแม่นบ่เกิดแม่น
ผักกะแยงแม่น
ผักขะแยงอะเนาะบ่มีครับหาบ่ได้ครับแถวนี้บ่คือบ้านนอกเฮา หายาก อันนี้ก็สิใส่ผักบัดนี่ ลืมเด็ดไว้บ่ ใส่ผักหลายๆโลด บ่ได้เด็ดไว้ครับซื้อมาว่างั้น บ่ได้ปลูกเด้บ่มีหม้องปลูก นี่คลุกอีกรอบนึงครับ ใส่หลายใส่หลายมันก็หอมหอมดีนะ รสชาติเป็นไงบ้าง อันนี้ก็ เครื่องยังนี่
ผักชีลาวอันนี้แหละ
ผักชีเหม็น แม่นบ่ผักชีลาวผักชีเหม็น
แม่น
นะครับตัดออกแล้วก็ใส่ อันนี้ใส่หลายมันคิ้วเลยครับนี่ ใส่หลายก็ยังแกงอ่อมนะครับใส่อันนี้ไป กินหอดแกงอ่อมเลยป่ะ
เจ้าหอยออมไม่ได้ผักชีลาว
โอเคอันนี้ก็ใส่บ่หลายครับมันกินมันแห้งมัน บ่ค่อย work เป็นคนมาทายบัดทีนี้ งานให้บ่าวแบงทายอันนี้ก็ภรรยาบ่าวแบงเนาะมาหมกอันนี้ก็ สิมาห่อใบตองแล้วครับ นี่ล่ะ อยากกินมาโดนแล้วครับห่อใบตองแล้วก็ ย่างเนี่ยมาเผาไฟนี่
นี่ล่ะแม่นอยู่ดอก ผู้ใดคือคิดเมนูยากแต่ถามดู หืม อืม
นั่นละไทยแลนด์
มาวิธีการ
พ่อบอกว่าเนี่ย
พอแล้ว หาเตา
ไปบ้านเนี่ยเขาเตาแล้วครับ ย่าง
เฮ้ยมันคอยบน ปลามันสุกง่ายอยู่ดอก มันทายเอาผิวแบบน้ำ
น่าไปใส่ซึ่งหมดนะเดี๋ยวร่วงแล้ว
ล้างเที่ยวเดียวก็ได้ค่ะ
ล่างตัวนี้หน่อย
อันนี้ออมอันนี้ออมมันหมก
อันนี้ออมปลาซิวครับนี่ ออมปลาซิวออมปลาซิว โอเคครับ ก็ หมก ปลาซิว หมกยังนะ ทีเดียว หมกปลาซิวใช้ใบตองนั่นแหละครับเนี่ย <coughs> หมกเองนะครับได้แล้วครับเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือมี
ปลาซิวหมกใบตอง
ตำส้มตำอาหารหลักครับตัวนี้ก็อาหารหลักอันนี้ก็น้ำยาขนมจีนภรรยาผมเฮ็ดเองครับอันนี้ก็คือ ออมครับออมปลาซิวอันนี้ออมปลาซิวอันนี้ก็ ปลานิ่นทอดปลาแบ่งเละ โอเคครับเดี๋ยวจะมาเปิดเบื้องนะครับนี่เนาะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะเปิด ว่ามันเป็นยังไงครับนี่ถึงแล้วว่าไงเนี่ยเอาขึ้นมาเนาะ
เอาไปไกลๆเลย แต่เขาเห็นกันหมดเลยว่ามันหนากินขนาดไหน
ตากินนะครับเนี่ยผมอยากกินมาโดนแล้วครับจังซี่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูกล้องใกล้ๆ
ส่วนมากผมก็จะได้เห็นแบบแต่ว่าได้กินแต่มกหมอเนาะ
มองไปดูข้างหน้านะ
ปกติเมนูก้อนๆก็ไม่ได้มกหมออันนี้ก็คือ นี่แหละครับ โอ้โห เป็นตากินครับ
โอ้ย
นี่ครับมันใหม่ๆยังสินะครับนี่คือรสชาติของ เนี่ย
ป๊อด
ยกขึ้นว่า
อย่านะ
เป็นตาแซ่บครับนี่โอ้ย
โอ้
หลังซ่อนมาทาเลย
นี่ครับ ตากินครับเป็นตากินไปครับกินข้าวครับพี่น้อง แล้ววันนี้ก็ กินข้าวครับ เนาะเข้าเวลากินข้าวแล้วเอ้า อันนี้ก็ผักอันนี้เก็บจากหลังโรงงานครับเก็บมา นี่ล่ะ ผักกระเฉด
วางของเรา
ครับกินข้าวครับพี่น้องผู้ใดก็ได้ กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องน่ะบ่แม่น FC นะครับ เป็นพี่น้องกันเบิด เดี๋ยวผมไปชิมเด้อ ว่ามันแซ่บบ่ผมมักกินจังซี่แหละครับแต่เด็กน้อยเนาะ ผมอยากกินมาแต่โดนแล้ว
แล้วแต่ใครบอก
แซ่บครับแซ่บ
กินใบตองเนาะ
โอเคอยู่
หอมไม่ไหวหรอ
หอมมันหอมครับหอม
ใบตอง
ขาดอย่างเดียวก็คือ ผักขะแยง เนี่ย ผักขะแยง บ่มี ไปหาซื้อแล้วบ่มีครับเสียดาย ผมอยากกินมาโดนแล้ว
น้ำยาขนมเส้นมันแซ่บเลย
เนี่ยครับ ที่เน้นๆเนี่ยมื้อนี้นี่เมนูมื้อนี้นี่ก็คือนี่ครับ พระเอกก็คือว่า หมกปลาซิวเนี่ยนะครับ
อะไร หมกปลาซิว
พระเอกของเรื่อง เป็นไงบ่
จืดประมาณนี้
จืดดิ
ขนาดมันเข้มนะ
ก็เห็นจะใส่หลายเลย
ใส่บักหลายเลยปลาแดกนี่
อ๋อพอดี
น้ำปลา ใส่ใบยอมัน
ใส่
โอ้แซ่บ
หอม หอมพริกไทย
เผ็ด อันนี้หมกปลาซิวครับนี่
นี่
ครับเอ้ยอ่อมปลาซิวแซ่บอันนี้แซ่บปลาแดกหลาย ซดน้ำ
ไอแอนอยากมันหน่อย มันเบรกเลย เบรก 11 โมงครึ่ง
เปรี้ยวละ บอกไปยังเอามากินข้าววัด
บอก
บอกซื้อ
ก็อาจสิแบบเก่าๆเดิมๆนะครับบรรยากาศเดิมๆก็หม่องเดิมๆแล้วเก่าๆนะครับบ่ได้ไปไทยหม่องไสนะครับเลิกงานมาก็นี่แหละครับ
เลิกงานมา
ไปหา
งานนี่แหละ
อันนี้มาปลาซิวดักปลาซิวมาแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวนี่นะครับกินกับข้าว บ่ได้ไปไสเนาะ คันว่า เขาแบบให้กลับต่างจังหวัดจังซี่ผมก็จะไปถ่ายบรรยากาศต่างจังหวัด แถวบ้านนอกเขาเนาะ ไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก
ถ่ายไปเบิ่ง
จะไปได้เลยพระเอกของเรื่องเลยนี่ แซ่บอีหลี อยากกินมาโดนแล้ว
ถ้าไม่บอกว่าเป็นอ่อมซดน้ำ
อ่อมเหรอ
แกงอ่อมแม่แหลม
แกงอ่อมเหรอ
คำว่าแกงอ่อม
แกงอ่อมจ้ะ
นั่นแหละว่าข่อยบุญเลย ผมอ่อม
บ่กินบ่
ไม่อ่อม
เนี่ยมันมีเอา
บอกเป็นหอม
มันเป็นยังไงอ๋อ
อมเนื้ออมหมูอมไก่
เป็นยังตัวที่บ่กินเนาะ
มันไม่เอาซิวจังไหนแต่กินเขากินหนึ่งเป็น จริงนะ
อันนี้ออมปลาซิว
อืม
เขาบ่มีเงินไปซื้อหมูซื้อไก่
อืม อืม
บอกตอนนี้กินแล้วแต่แกกินมันแซ่บ แต่มาอยู่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอยู่ใน ไปเห็นงานรับจ้างหมดเขาเนี่ย
นี่แหละครับผู้ใดเขามาเบิ่งก็ เป็นตาผู้ใดเป็นตาเลือกตนผมก็ ฝากกดติดตามเด้อกด Subscribe ให้แน่
ซับตะไคร้
นี่ล่ะเฮ็ดเพื่อที่เฮ็ดคลิปผมคิดคลิปเขาจังซี่ล่ะ ด้วยกับข้าวดีๆไม่ได้กินให้เบิ่งแบบพวกกับข้าวอีสานจังซี่เนาะ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้กินออมไปแล้ว
อยากให้ผมเฮ็ดกับข้าวแบบเมนูใดจังซี่นะ
เหม็นมาก
ก็เม้นมาครับผมจะได้กินให้ได้เบิ่งว่า
เหม็นมาก
เมนูนี้เป็นจังไดจังไดจังซี่นะ เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้นะครับ เมนูหลักก็คือ หมกปลาซิว เป็นไงนะบอกมาหน่อย
ลืม
หมกปลาซิวใบตองหมกใบตองปลาซิว
ปลาซิวหมกใบตอง
เออ เฮ้ นี่โอเค
ปลาซิว
โอเคครับ
ใบตอง
สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับก็คือ เมนูก็คือว่านี่ครับเมนูหลัก
ปลาซิวหมกใบตอง
ปลาซิว นั่นแหละครับปลาซิวหมกใบตองครับอันนี้ก็คือว่าที่ผมอยากกินมาโดนแล้วเนาะอันนี้ก็คือ ส้มตำ อาหารหลักอยู่แล้วอันนี้ก็คือ น้ำยาขนมจีนเนาะ
เติม
อันนี้ก็คือออม
ออม
ปลาซิวครับกับกุ้งนี่แหละครับก็อาหารมีเท่านี้แหละครับ ก็นี่นะครับหลังจะเลิกงานมากก็บ่ได้มีเวลาหลายเนาะ ก็เฮ็ดกับข้าวซุมื้อนี้แหละกินข้าวซุมื้อนี่แหละครับซุมื้อผมก็คือชีวิตประจำวันของผมคือมากินข้าวกับบ้านไอ้นี่บ้านบ่าวแบงเนาะ ก็ให้เขามาเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะประมาณนี้นะ ส่วนมากจะเป็นจังซี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกด Subscribe เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อ ผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ